กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ DBD นะคะเราก็นิยามตัวเองว่าเราเป็นต้นสายปลายทางธุรกิจ ธุรกิจถ้าจะเริ่มต้นก็ต้องมาจดทะเบียนจัดตั้งที่เรา และขณะเดียวกันเราก็ให้บริการข้อมูลธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราก็มีโครงการต่างๆในการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ ให้ธุรกิจเนี่ยมีธรรมาภิบาลไม่ว่าจะเป็นด้านบัญชีหรือด้านธรรมาภิบาลธุรกิจเองสุดท้ายถ้าเกิดเขาจะมาเลิกกิจการก็ต้องมาจดที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็เรียกว่าการบริการทุกด้านของกรมเนี่ยในขณะนี้เราใช้บริการ Digital ตั้งแต่ด้านจดทะเบียนธุรกิจ เราเรียกว่าบริการ e-registration การนำส่งงบการเงินประจำปี e-filing ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนถึง 98% ขณะเดียวกันข้อมูลทั้งหมดที่เป็นข้อมูลที่ประชาชนส่งให้เราเนี่ยเรายังทำรวบรวมเก็บไว้เราเรียกว่า DBD Data Warehouse อันนี้เป็นข้อมูลที่เราให้ประชาชนใช้ฟรีนะคะในนั้นจะวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานให้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายชื่อธุรกิจ แล้วก็ business ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งอาจจะ search หาคู่ค้าใน supply chain เดียวกันนะคะแล้วก็พยายามจะพัฒนาเทคโนโลยี Digital ให้มากขึ้นนะคะ เรายังมีบริการหนังสือรับรองแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่า e-service ชนิด e-certificate file ซึ่งเราสามารถส่งให้ประชาชนเป็น electronic file แอปพลิเคชันอันนี้เป็นสิ่งที่กรมภาคภูมิใจนะคะได้รับการยอมรับจากประชาชนนะคะถึง 20 ล้านครั้ง สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะในแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถบอกข้อมูลพื้นฐานของบริษัทได้ทันที โดยท่าน search หาไม่ว่าจะค้นหาด้วยรายชื่อหรือเลขทะเบียนของนิติบุคคลนะคะแล้วก็รวมทั้งมีงบการเงินของนิติบุคคลนั้นด้วย เราได้ Digital Government Award นะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจ แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานที่ให้รางวัล ซึ่งเป็นกำลังใจให้กับเรา ขณะเดียวกันต้องขอบคุณประชาชน และก็พันธมิตรทุกส่วนที่เกี่ยวข้องที่เป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันแล้วก็ร่วมกันพัฒนา เพื่อเราจะก้าวเป็นรัฐบาล Digital ด้วยกันค่ะ